สวัสดีครับทุกคนครับวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาทำการ calibrate สีตัวของหน้าจอนะครับ ก็ผมจะพาคุณ calibrate ตัวของโน้ตบุ๊กตัวนี้ที่อยู่ข้างหลังผมนะ ก็คือตัวเนี้ย เเดิมทีเนี่ยมันก็เป็น เอส อาร์ จี บี อยู่แล้ว แต่ว่าทีเนี้ย ผมรู้สึกว่าสีเนี่ยสีจอเนี่ยมันจะออกแบบโทนฟ้าๆหน่อยนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบนะครับ ผมชอบสีจอออกโทนเหลืองแบบสไตล์ของ Apple มากกว่านะครับ แบบพวก iPhone iPad สีโทนพวกนี้ผมดูว่ามันเวลาใช้งานเนี่ยมันสบายตามากกว่านะครับแล้วก็เวลาที่เราทำงานทำอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยปวดตาเท่าไหร่นะครับ ทีเนี้ย ผมไม่มีตัวไอตัว calibrate จริงๆต้องซื้อตัว calibrate มาก็คือ มันจะเป็นไอตัวกลมๆอ่ะนะแล้วก็เอาไว้อยู่ตรงหน้าจอคอมอ่ะซึ่งไอตัวนั้นอ่ะมันประมาณหลายพันอยู่เหมือนกันนะครับ ก็สี่ห้าพันเหมือนกันนะ บางตัวที่มันแบบดีๆอ่ะนะครับ ตัว calibrate จออ่ะ แต่ทีเนี้ยผมไม่ได้มีงบถึงขนาดที่ต้องไปซื้อตรงนั้นมานะครับ เพราะว่า ซื้อมาใช้ครั้งเดียวผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลย ไปหาดูวิธีมาแล้วก็ปรากฏว่าโอเค มีวิธีหนึ่งอยู่ก็คือว่าเราจะอ่าผมจะใช้ตัวของเป็นตัว iPad เครื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวของ พี ซี เนี่ย ที่จะเอาไว้ calibrate เนี่ยก็คือผมจะเอาจอ iPad เนี่ยเป็นจอหลักนะครับ เป็นจอ main ก็คือว่าผมจะ อ้างอิงค่าสีทุกอย่างจากตัวของ iPad นะครับ แล้วก็ ปรับแต่งที่ตัวคอม โดยผมจะปรับแต่งด้วยตัวเองข้อระวังนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าสีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงกับ เอ่อ เอส อาร์ จี บี หรือว่าค่าสีเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า หนึ่ง เราไม่ได้ใช้ตัว calibrate นะครับ เราปรับเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสีเนี่ยอาจจะมีแบบเพี้ยนๆบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าโดยรวมที่ผมใช้งานมาผมรู้สึกว่าผมปรับเองก็สีก็ไม่ได้ต่างจากตัวของไอ้ iPad มากนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ก่อนอื่นนะครับเราต้องเตรียมตัวของแอปพลิเคชันก่อนนะครับ ก็แอปนะครับที่ผมจะแนะนำให้ใช้ก็คือเป็นตัวนี้ครับ ก็คือเป็น Team Viewer นะครับ Remote Control นะครับ หน้าตาแอปจะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บน iPad iPhone นะครับ แล้วก็ จะมีในคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ เราต้องติดตั้งทั้งบน iPad นะครับ แล้วก็บน พี ซี นะครับ บนคอมก็จะมีเป็นตัว Remote Control นี่เหมือนกันนะครับนี่นะครับ ถ้าบน พี ซี เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ พิมพ์เข้าไปใน Google ได้เลยครับ ก็คือ Team Viewer นะครับ หน้าตาเว็บไซต์เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยเข้ามาก็จะมีไอ้คุกกี้คุกเกอร์อะไรเนี่ยนะครับ ก็กดดาวน์โหลดตัวนี้ได้เลยนะครับ เนี่ย ดาวน์โหลดตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็ดาวน์โหลดมาติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้หน้าตาแอปตัวนี้มา เราก็เปิดตัวแอปขึ้นมาได้เลยนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลย นะครับ บนคอมก็เปิดขึ้นมา แล้วก็บนตัว iPad นะครับ ก็เปิดขึ้นมาได้เลย ผมล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครใช้งานครั้งแรกเนี่ย อาจจะ สมัครสมาชิกสักหน่อยนะครับ ก็ใช้แค่ตั้งอีเมล password แค่นั้นนะครับ ทีนี้เขาก็จะมีตัวของอันนี้จะเป็นไอตัวเลข ไอ ดี แล้วก็เป็น password นะครับให้เราใช้นะครับ วิธีใช้งานแล้วก็แค่เอาตัวเลขนะครับสองตัวนี้ตัวข้างบนเนี่ยนะครับ แล้วก็ไอตัว password ข้างล่างมาใส่บน iPad ของเรานะครับทำการใส่ ไอ ดี เข้าไปนะครับโอเคพอเราใส่ตัวของ ไอ ดี เรียบร้อยนะครับเราก็ใส่ password ในครับก็เอา password ตรงนี้มาใส่ใน iPad ของเรานะครับใส่เสร็จแล้วก็กดโอเคพอเราเสร็จแล้วเนี่ยตัวของคอมพิวเตอร์กับตัว iPad เนี่ยหน้าจอมันจะเหมือนกันนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เรามาตั้งค่าที่ iPad แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอา iPad ของเราขึ้นมาแล้วก็มันจะมีตรง setting อยู่มุมตรงนี้นะครับ ก็ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ กดเข้าไปทีหนึ่ง อ่าจะมีให้เราตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ หาคำว่า resolution นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งเป็นให้มันสูงที่สุดอะนะครับ อันนี้ของผมเป็นจอแบบ Full เอช ดี ผมก็ตั้งเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ไปเลยนะครับ เป็น Full เอช ดี ไปเลยนะครับ ของใครเป็นจอเท่าไหร่ก็เอาให้มัน max ที่สุดนะครับ ก็กด อันนี้ไปเสร็จ done นะครับ อ่าพอเราเสร็จแล้ว ก็ให้เรามาที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ คือผมจะเอาจอตัวเนี้ยเป็นจอหลักนะครับ ในการที่จะ calibrate ครั้งนี้นะครับ ผมจะให้จอตัว พี ซี เนี่ย ให้เหมือนกับจอนี้ให้มากที่สุดนะครับ อันดับแรกถ้าเกิดใครมีตัวของ เอ่อใช้การ์ดจอนะครับ การ์ดจอคอมเนี่ยมันจะมีเป็น NVIDIA เอ เอ็ม ดี นะครับ แล้วก็ ตัว Intel นะครับ วิธีใช้นะครับ ให้เราเปิดตัวของ Control Panel ของ NVIDIA หรือว่า เอ เอ็ม ดี ก็ได้ Intel ก็ได้ครับขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ผมใช้เป็น เอ เอ็ม ดี นะ Radeon ค่ายแดงนะครับ ใช้เป็นค่ายไหนก็เปิดขึ้นมา ทีนี้ถ้าเป็น เอ เอ็ม ดี เนี่ยเราก็มากดตรงอ่า setting ตรงนี้นะครับ มุมบนขวามือตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ ไอ้ display นะครับ นี่เห็นไหม display อันนี้นะครับ แล้วก็มาเปิดตรงนี้นะครับ ก็คือ custom color ตรงนี้นะครับมันจะเขียนว่า custom color นะครับ ให้เราปรับพวกสีพวกอะไรเงี้ยได้นะครับ แบบ custom ไม้เลยก็จะมีตัวของ brightness นะครับ มี contrast นะครับต่างๆนะครับไอตัวนี้ก็เราสามารถลากเก็บได้นะ ถ้ามันเกะกะ อ่ะมาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ทีนี้สิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับ เราก็จะทำการ เริ่ม calibrate จอนะครับ calibrate จอยังไงนะครับ เราจะมีโปรแกรมช่วยนะครับในการ calibrate จอ ให้เรากดปุ่ม Windows หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ calibrate C A L I อ่า มันจะขึ้นมาเป็นโปรแกรมนี้ก็คือ calibrate Display Color นะครับ เห็นไหม กด Enter ไป มันก็จะเริ่มขั้นตอนในการ calibrate นะครับ แล้วก็กด X ไป คุณสังเกตเห็นไหมว่าสีจอเครื่องนี้มันจะ drop ไปเป็นอีกสีหนึ่ง กดเลือกไปนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวของแกมมานะครับ กดไป อ่า แล้วก็ตั้งแกมมาให้มันได้นะครับ ก็คือปรับไอ้ตรงเนี้ยไอ้ลูกศรขึ้นลงเนี่ย นะครับ ให้มันได้ แล้วก็ดูที่จอนี้เป็นจอหลักนะครับ แล้วก็จอนี้เป็นจอที่สองนะครับ แล้วก็เซตให้ค่ามันได้เท่ากับจอตัวนี้นะครับ ตัว iPad หรือว่าตัว iPhone ของเรานะครับผมเตือนก่อนนิดนึง ถ้าถ้าคุณจะเอาจอ iPad หรือว่า iPhone เนี่ยเป็นตัวตั้งเนี่ย คุณอย่าลืมปิดตัวของฟีเจอร์ True Tone ด้วยนะ อ่า ปิดปิดตัวของ True Tone ก่อน True Tone อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ เลื่อนเอ่อ Control Center ลงมานะครับ แล้วก็กดค้างที่ไอตัวเพิ่มแสงลดแสงนี่ครับ แล้วก็ปิดตัวนี้ True Tone นะครับ ปิดไป ไม่งั้นเดี๋ยวสีมันจะไม่ตรงนะครับ ตัว True Tone มันเป็นตัวช่วยถนอมสายตานะครับ สมมุติเราตั้งแกมมาได้แล้วนะครับ แล้วก็กด next ไป กด next นะครับ อันนี้ก็เป็นเราตั้ง contrast ต่างๆ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นการตั้งไอ้ความสว่างนะครับ brightness นะครับ อ่า เนี่ยเราก็ดูภาพฝั่งนี้กับฝั่งนี้ให้มันเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็เซตให้มันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการตั้ง contrast นะครับ ไอตัว brightness ปรับตรงไหนนะครับ brightness มันไม่มีให้ปรับนะครับ brightness คุณต้องมาปรับตรงไอตัวการ์ดจอนี้นะครับ ถ้าคุณใช้ NVIDIA คุณก็ปรับของ NVIDIA ถ้า เอ เอ็ม ดี ก็ปรับของ เอ เอ็ม ดี ถ้าเป็น Intel ก็ปรับของ Intel นะครับ ปรับหน้านี้เอานะครับ Contrast ก็เหมือนกัน Contrast ก็ไปปรับ Driver Control Panel Driver นะครับ พวก เอ เอ็ม ดี NVIDIA Intel ปรับในตรงตรงนั้นเอานะครับ ปรับ Brightness Contrast อ่า ต่อมาก็เป็นเรื่องของไอตัวสีนะครับ อันนี้ก็เป็นสีให้เราปรับนะครับ สีจะมีอยู่สามค่าข้างล่างนะครับ ก็มีเป็นสีแดง สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ อันนี้เราก็สามารถเลื่อนลากไปได้นะครับ นะครับ ก็มันจะมีสามอันนะครับ วิธีปรับสีปรับยังไงนะครับ ก็หลักๆ ถ้าจอโน้ตบุ๊กทั่วไปมันจะเน้นโทนฟ้าๆใช่ไหม แล้วก็มาปรับตรงนี้สีน้ำเงินก่อนนะครับ ก็เอาเมาส์คลิกทีนึง แล้วก็สามารถ อ่าเนี่ยเมาส์คลิกทีนึง เมาส์คลิกไปใช่ไหม แล้วก็เอาลูกศรน่ะซ้ายขวาเลื่อนก็ได้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย อ่าเนี่ยเลื่อนเลื่อนได้นะครับ แล้วก็ดูจอฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ให้มันตรงกันให้สีมันตรงกันนะครับ พยายามให้สีมันตรงกัน แล้วก็ปรับไปนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงกลางสีเขียวนะครับ แล้วก็กดคลิกทีนึงก็เลื่อนปรับได้นะครับ อ่าเนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นการ calibrate อ่าสมมติว่าเราปรับสีทุกอย่างตรงกันหมดแล้ว ถัดมาเราต้องมาเช็คที่ตัวรูปภาพครับ ผมจะเปิดภาพขึ้นมาไอ้ตัวนี้อย่าเพิ่งไปกด next หรือว่ากดปิดกดอะไรนะ ก็คือปล่อยมันไว้ก่อนนะครับ ให้เรามาเช็คที่ตัวภาพก่อนนะครับ ภาพก็คือให้เราเปิดไฟล์ภาพขึ้นมานะครับ อย่างน้อยก็สักสิบรูปก็ได้นะครับสิบรูป อ่าโอเค แล้วก็เปิดรูปภาพขึ้นมานะครับ เราก็มาดูว่าภาพฝั่งฝั่งเนี้ยกับฝั่งเนี้ยสีมันตรงกันไหมนะครับ พวก skin tone ต่างๆ อันนี้เราสามารถ rotate ได้นะ คือเราตั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้นิ้วเนี่ยซูมเข้าซูมออกได้นะครับ แล้วก็ปรับซูมดูแล้วก็มาเทียบกันดูว่า สีตรงกันไหมครับ พวก contrast ต่างๆนะครับ พวกแสงและเงาต่างๆนะครับ แล้วก็กดเลื่อนไปแล้วก็ดูอ้าวสีตรงกันไหม ความมืดความสว่างตรงกันไหม ถ้ามันไม่ตรงเราก็ไปปรับที่หน้านี้เหมือนเดิมนะครับ ก็ปรับที่ไอตัวเนี้ยให้มันได้ก่อนนะครับ ปรับให้มันได้ แล้วก็มาดูที่รูปภาพเหมือนเดิมครับว่าไอสีต่างๆตรงกันไหม skin tone ต่างๆนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้พอเราเสร็จสมมติว่า ผมปรับสีนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วนะครับ ก็กด next ไป มันก็จะมีให้เราเลือกก็คือเป็นเอ่อ current กับ ไอตัว previous ก็คือตัวก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ ดูว่า เราชอบแบบไหนมากกว่า current ก็คือปัจจุบันนะครับ previous ก็คือตัวก่อนหน้านี้เราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กด finish ได้เลยนะครับ ผมจะไม่กด finish นะ ผมเขียนมานั่ง calibrate ใหม่นะครับ ผมก็จะกด กากบาทออก แต่ผมมีข้อระวังนิดนึงก็คือว่าตัวของ panel จอเนี่ย ถ้าอันเนี้ยมันเป็น ไอ พี เอส ใช่ไหม ตัวนี้ก็คือต้องเป็น ไอ พี เอส เหมือนกันนะครับ มันถึงจะจะดี ถ้าตัวนี้เป็น โอ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ก็ต้องเป็น โอ แอล อี ดี เหมือนกันถึงจะแบบสีตรงกันมากกว่านะครับ ถ้าเกิดเอาจอ โอ แอล อี ดี มา แล้วก็ calibrate บน ไอ พี เอส เนี่ย บางทีสีมันจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า panel มันไม่เหมือนกันนะครับสำหรับใครนะครับที่เห็นว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์นะครับ ผมก็ช่วยฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามก็คอมเมนต์ข้างล่างนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ลาไปก่อน เจอกันใหม่ข้างหน้า สวัสดีครับ